ไม่ธรรมดา นิ้ว
เดี๋ยว
เสียงดังฟังชัด
กำลังจะได้เลี้ยงไดโนเสาร์แล้วครับ
ผมน่าจะโดนกัดแน่ๆเลย
เวลาย้ายอ่ะพวกมอนิเตอร์ใหญ่ๆพอไปอยู่กรงกว้างๆโล่งๆเงี้ยเรานึกว่ามันจะสบายแต่จริงๆแล้วมันจะยิ่งเครียดครับมอนิเตอร์ทั้งเล็กทั้งใหญ่เหมาะกับการกินแมลงที่สุดเลยครับเพราะว่าย่อยง่าย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BalconZoo อีกครั้งนะครับ วันนี้นะฮะเรากลับมาที่บ้านของน้องขาวนะครับ เป็นบ้านเดิมนะ ถ้าใครยังจำได้นะครับ เป็นบ้านของพี่ตามนั่นเองนะฮะ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษครับ ตื่นเต้นมาก พาไปดูน้องแล้วกันว่าคือตัวอะไรนะครับ ถ้าเดี๋ยวนะ จะมองเห็นหรือเปล่า ให้ดูแวบๆก่อนนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับ ว่าน้องจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับ น้องจะวิ่งออกมาหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ นี่ โอ้บ้านน้องอยู่สบายจังเลยอะตอนนี้มีแดดให้น้องด้วยนะครับ ตัวไม่เล็กเลยนะเนี่ย
ไม่กัดนะ
ยังไม่โดนกัดนะ
ยังไม่เคยนะยังไม่เคยอ้าปากใส่นะผมแนะนำว่า ถ้าจะตัวผืนใหญ่สักผืน
ครับ
ทั้งห่อตัดเล็บห่อเล่นนะครับแต่มันน่าจะเชื่องแหละ
อ๋อ
เพราะว่าโดยปกติแล้วมันเชื่องอยู่อันนี้ใส่แล้ว
อันนี้เราใส่อะไรครับพี่ตาม
ใส่มะพร้าวสับครับซับเตดเพื่อซับกลิ่นเวลาเดินทางเดี๋ยวมันต้องฉี่ต้องอึแน่นอน ซันมีประสบการณ์กับมอนิเตอร์แล้วน่าจะรู้ว่ากลิ่นรุนแรงมาก
กลิ่นรุนแรง ทั้งน้องเตกูทั้งมอนิเตอร์
พูดจริงๆแล้วมอนิเตอร์หนักกว่าเยอะเลย
จริงเหรอครับ
จริง
<laughs> สวยแล้วฮะพวกเรา
ซันมีมอนิเตอร์เล็กใช่ไหมนี่แบบเป็นมอนิเตอร์ใหญ่อ่ะอีกเท่านึงอ่ะแล้วมันชอบแช่น้ำครับ
ใช่ อ๋อ
แช่ทุกวัน
เราต้องระวังอย่าให้น้ำมีอึใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เล็กๆ นี่เรามาดูพฤติกรรมน้องกันว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นั่นไง <laughs> อาปากแล้วพี่
เดี๋ยวมันจะอึใส่
นิ้วนิ้ว
เดี๋ยว ล็อกเหมือนเตกูเลยครับ
ครับผม มันเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่เราเห็นไหมนิ้วเรา ไม่ได้นี่เราล็อกไว้
โอเค
สองนิ้ว control
แล้วตอนปล่อยนี่แหละฮะ
ตอนปล่อยเต็มที่คือจะโดนมันฟาดปิดเลยก็ได้ครับตกใจแป๊บเดียวนะ
ไม่ธรรมดาฮะ ไม่ธรรมดาเลยครับ น้อง โอ้แล้วปลายหางเขาเป็นอย่างนี้ปกติใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนี้เลยครับตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าเฮ้ยมันขาดหรือเปล่าแต่ทุกตัวเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
ครับ เสียงดังฟังชัด
กำลังจะได้เลี้ยงไดโนเสาร์แล้วครับ ผมว่า raptor ดีๆนี่เอง
ผมน่าจะโดนกัดแน่ๆเลย น้องคือตัวอะไรครับพี่ตาม
Black-throated Monitor ครับเป็นตะกวดคอดำของแอฟริกาครับ มีขนาดใหญ่มากเลย ผมไม่แน่ใจว่ายาวสุดเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าใหญ่กว่าเตกูสัก2 ถึง 3 เท่า
เพื่อนๆช่วยกันอวยพรด้วยนะ ขอให้น้องไม่กัดผมนะครับ ดูดิแค่ขยับตัวก็ สะบัดหางแล้วอะ
เวลาย้ายอ่ะพวกมอนิเตอร์ใหญ่ๆพอไปอยู่กรงกว้างๆโล่งๆเงี้ยเรานึกว่ามันจะสบายแต่จริงๆแล้วมันจะยิ่งเครียดนะครับ เหมือนเราปล่อยเตกูออกมาข้างนอกจากไม่ดุเงี้ย
อ๋อ อ่า
มันก็กลายเป็นดุไล่กัดเราเพราะว่าข้าง สิ่งแวดล้อมอ่ะมันกว้างมากเกินไปมันไม่ได้โดนจำกัด
มันเหมือนไม่มีที่มุด ไม่มีที่แอบ
ใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็ วิ่งละพอจับปุ๊บก็หันมาไล่กัดแหละเพราะฉะนั้นปรับพฤติกรรมช่วงแรกๆอยู่แคบๆก่อนครับสักอาทิตย์หนึ่งเล่นกันให้คุ้นเคยก่อนแล้วค่อยขยับไปอยู่กรงใหญ่
ครับ อันนี้กินไปยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปบ้านค่อยกินครับซานกินตอนนี้เดี๋ยวมัน
ให้ที่บ้านเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันไปอ้วกบนรถจริงๆแล้วมอนิเตอร์ทั้งเล็กทั้งใหญ่เหมาะกับการกินแมลงที่สุดเลยครับเพราะว่าย่อยง่าย
อืม
มันเรามีปัญหาแบบสวรรน่าแล้วก็ black throat อะไรเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วร่วงคือ ผมเข้าใจอะว่าเรามาทีแรกเราก็อยากให้มันได้กิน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 อะแต่ว่าพอเล็กๆแล้วระบบย่อยมันยังไม่ดีอะครับยังไม่สมบูรณ์
ไซส์นี้
แมลงดีที่สุด
ไซส์นี้ก็ยังควรจะกินแมลงอยู่ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วอะแมลงเป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยใช่ไหมอืม
ในธรรมชาติใช่มันจะขุดหาแมลงอะครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ substrate นี่แหละมีไว้ให้มันขุดออกกำลัง คือ สวาน่าผมเคยเลี้ยงแบบอยู่ดีๆร่วงไปเพราะว่ามันนอนทั้งวันมันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยแล้วก็กินแล้วก็นอนไม่ย่อยครับทั้งที่บางทีให้อาทิตย์ละครั้งเงี้ย2 อาทิตย์ครั้งยังตัวบวมอ้วนอยู่ตลอดครับ
อ้วนง่ายเนอะใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าที่เลี้ยงเราจำกัดไงมันก็เดินวนอยู่แค่นั้นอะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเนี่ยครับ
น้อง Black Throat เนี่ยประมาณกี่ปีแล้วนะครับ
โอ้ยกี่เดือนเองผมว่าน่าจะสัก ไม่เกิน4 เดือนนะจากตัวคืบหนึ่ง
จากตัวคืบเดียวนะ ตอนนี้ไซส์นี้ฮะ เสียวไซส์นี้แล้วครับ แต่ว่าปกติแล้วเขาจะเอาหางมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
หางมาก่อนแล้วฟันมาทีหลัง ถ้าเราไปโดนตัวถึงมีฟันนะ
ใช่นั่นแหละคือหางฟาดป้องกันตัวแล้วก็หนีโดยธรรมชาติแต่ว่าเมื่อจับตัวมันปุ๊บมันอ้ากัดและเหมือนเหยี่ยว
อ๋อ
ลงตะครุบมันเงี้ยมันก็ต้องหันกัดสู้แล้วแต่ปกติถ้าโดยธรรมชาติมันหางฟาดแล้วก็วิ่งหนีอย่างเดียวครับ
คว้า พี่ตามว่าวิธีการที่เราจะทำให้เขาเชื่องได้เนี่ย เราจะต้องเริ่มจากอะไรได้ครับ
ก็ค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆเริ่มจากให้อาหารนะครับแบบซันใช้อะผมว่าเทคนิคเจ๋งมากเลยนะไอใช้เขาเรียกอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะ
คลิกเกอร์คลิกเกอร์
clicker อะแล้วก็ใช้ไอ้ลูกกลมๆอะ
ครับ
ผมว่าเยี่ยมเลยครับ
อืม
ค่อยๆปรับพฤติกรรมไปแล้วดูซันใช้ได้กับทุกตัวเลย <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมว่าน่าสนใจอันนั้นแหละเยี่ยมเลยครับ
น่าจะต้องค่อยๆฝึกกันไปนะฮะ
พอมันมีกิจกรรมมันสร้างความคุ้นเคยครับแล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินอาหารน่ะเพราะไม่งั้นน่ะ
ครับ
อย่างซันทำอ่ะมันรู้ว่าอันไหนคืออาหารใช่ไหมแต่ปกติ
ใช่ใช่
เราเลี้ยงกิ้งก่าใหญ่เงี้ยเอื้อมมือเข้าไปถึงจะถือ forceps ก็ตามอ่ะ
ครับ
มันโดดใส่อย่างเดียว
มันจะนึกว่าอาหารมาแล้ว
ใช่ <laughs> แต่ว่าถ้าพอฝึกปรับพฤติกรรมแบบซันทำเงี้ยมันก็
ใช่ไหมฮะ
จะดีขึ้นครับ
ครับครับ
ผมก็เปิดกรงไว้ก่อน เปิดกรงไว้ก่อนให้มันรู้ตัวแต่ก็ยังไม่ให้ครับทุกตัวครับเตกูก็โดดชนกรงเหมือนกันแต่ว่าแล้วก็ใช้การเปิดกรงไว้ก่อนให้มันรู้ตัวว่ากำลังจะให้แต่แบบให้มันรอเงี้ยครับ
อืม แต่น้องไม่พุ่งออกมาใช่ไหมครับ
โอ้ก็มีบ้าง
<laughs> ธรรมดาของพวกนี้
<laughs> มีบ้าง
อาหารคือสิ่งสำคัญที่สุดของน้องๆพวกนี้เลยฮะและนี่ก็คือน้อง Black Throat Monitor ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพากลับบ้านกันขอให้เพื่อนๆอวยพรให้ผมโชคดีด้วยนะไปแล้วครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ